สวัสดีครับ ผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้นำทีม Elite SSC ของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆวิธีทำการหลักฐานรายได้ของการทำธุรกิจ Joy and Coin เพื่อเพื่อนๆจะนำมาใช้ในการโปรโมทของผลงานของเพื่อนๆเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆไปที่เว็บ www.con.co.th นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการใส่รหัสสมาชิกแล้วก็ password นะครับ แล้วก็คลิกมาตรงที่ Bonus Balance Team นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะคลิกตรงที่ Print Screen นะครับ จะอยู่ข้างๆปุ่ม F12 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ปุ่ม Start ไปที่ All Program ไป Accessory แล้วก็ไปที่ Paint นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกตรงปุ่ม Edit แล้วก็ไป Paste หลังจากนั้นนะครับให้ทำการ crop รายได้ที่เราจะนำมาโปรโมทนะครับ คลิกตรง Select นะครับ แล้วก็ Select เลยนะครับ ผมจะโปรโมทรายได้ของวันที่ 3 เดือนตุลาคมนะครับ กด Copy นะครับ คลิกไฟล์ คลิก New นะครับ อันนี้เราไม่เอานะครับ กด No คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Paste เราก็จะได้ หลักฐานรายได้ของวันที่ 3 เดือนตุลาคมนะครับ ของปีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการใส่ข้อความนะครับ คลิกตรงปุ่ม A นะครับ text นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความนะครับ ที่เราอยากจะทำการโปรโมทนะครับ จากธุรกิจ J&C นะครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนสีของ text ของเราได้นะครับ เราก็ทำการไฮไลท์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนสีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถ ทำการใส่กรอบนะครับ ผมก็จะใส่กรอบ เพื่อที่จะแนะนำว่าเป็นชื่อของผมจริงๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผู้หวังของเราเนี่ยเชื่อใจว่าเนี่ยเป็นหลักฐานรายได้ของเราจริงๆนะครับ แล้วก็ใส่กรอบตรงรหัสสมาชิกนะครับ ตรงจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ วันที่ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มความมั่นใจของผู้หวังนะครับว่าเราไม่ได้ไปหลอกลวงเขานะครับ เราทำธุรกิจของ Joy and Coin เนี่ยเราได้รับเงินจริงนะครับ ก็แบบนี้ก็เป็นวิธีการ โชว์หลักฐานรายได้แบบเบื้องต้นนะครับ ไว้บทเรียนหน้านะครับผมจะมาโชว์วิธีการทำหลักฐานรายได้แบบ Advanced นะครับซึ่งจะมีรูปของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในหลักฐานรายได้ด้วยนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ผมก็ขอจบง่ายๆเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ